เรื่องนี้เป็นในมุมมองของชาวกัมพูชาครับ เขาก็ไปสังเกตเห็นว่าในประเทศไทยแม้แต่ในชุมชนเล็กๆที่จำนวนครัวเรือนไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย คือเป็นชุมชนที่ประชากรเรียกว่าน้อยมากเลย แต่เขาก็สังเกตนะครับว่าในไทยมีแม้กระทั่งร้านสะดวกซื้อนะในพื้นที่ที่ประชากรไม่ได้หนาแน่น เขาก็เลยบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในกัมพูชาก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ โดยเฉพาะหลายๆชุมชนที่แยกย่อยออกไปตามจังหวัดต่างๆ ซึ่งเรื่องนี้ไทยก็ทำให้เห็นแล้วว่าแม้แต่ในชุมชนเล็กๆก็ยังมีร้านสะดวกซื้อได้ในยุคปัจจุบัน แต่เรื่องนี้นะครับมีคนโต้แย้งด้วยเหตุผลในมุมมองของสาเหตุที่กัมพูชาต่อให้มีชุมชนขนาดเท่าๆกันในแบบที่เปิดร้านสะดวกซื้อได้และเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้แต่ไม่สามารถทำได้ด้วยเหตุผลต่อไปนี้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับลักษณะการใช้ชีวิตของผู้คนที่แตกต่างจากในไทยด้วย คือต่อให้เป็นประเทศที่อยู่ใกล้กันมากๆ แต่วิถีชีวิตของผู้คนนี่ต่างกันคนละโลกได้เลยซึ่งก่อนจะรับชมความคิดเห็นนะครับก็แวะขอแนะนำเสื้อยืดสีพื้นจากแบรนด์ไทยของประเทศเราเองนะครับโดดเด่นด้วยดีไซน์เรียบง่ายลงตัวเนื้อผ้านุ่มใส่สบายระบายอากาศได้ดีนี่คือแบรนด์ไทยนะครับเป็นแบรนด์ไทยที่ทำและมีความเชี่ยวชาญพิถีพิถันเกี่ยวกับเสื้อยืดโดยเฉพาะเลยเหมาะสำหรับท่านผู้ชมนะครับกำลังมองหาเสื้อผ้าที่แต่งตัวในลุคสบายๆแต่ขณะเดียวกันก็สามารถมอบความดูดีเรียบหรูให้กับเราได้ด้วยแบบที่แอดมินใส่นี่นะครับเลือกเสื้อยืดทั้งทีนะครับเอาแบบที่เพื่อนบ้านไว้วางใจต่างชาติไว้วางใจก็ต้องเป็นแบรนด์ไทยนี่แหละครับ ดูกันที่ความเห็นนะครับก็มีคนบอกนะครับว่าวิถีชีวิตของคนกัมพูชาแตกต่างจากคนไทยมากเลยนะคุณต้องไปดูที่เมืองไทยสิต่อให้อยู่ในชุมชนที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่มากๆแต่โดยพื้นฐานของคนไทยนิยมที่จะซื้อสินค้าในร้านสะดวกซื้อเป็นทุนเดิมอยู่แล้วผมว่าสิ่งนี้มันก่อร่างสร้างตัวมาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีที่แฝงเข้าไปอยู่กับความเคยชินของชีวิตของผู้คน คนไทยก็เลยซื้อของกันไม่ว่าจะเป็นกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นแค่ไหนก็ออกไปซื้อของได้ นั่นคือความเคยชินอย่างหนึ่งของคนไทย แต่คุณมาดูที่ในกัมพูชาสิ การจะค่อยๆเปลี่ยนให้ผู้คนออกจากบ้านที่อยู่พื้นที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาเพื่อไปซื้อของดึกๆดื่นๆคงไม่มีใครทำกันนะนะ อีกทั้งบรรยากาศในตัวชุมชนเองอาจจะแตกต่างจากในไทยด้วย ในไทยคุณจะสังเกตได้เลยว่าไฟส่องสว่างก็จะมีมากกว่าในแต่ละชุมชน การขับรถออกไปยามดึกๆดื่นๆไปซื้อของแต่ละทีเนี่ยผมคิดว่าถ้ามีร้านสะดวกซื้อเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในกัมพูชาถ้าทำได้นะ คงจะได้บรรยากาศที่แตกต่างกันไปเลย ก็คงจะมีสว่างไสวกันอยู่แบบนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่กันที่จุดเดียวแหละในแต่ละชุมชน ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าต้องรอให้ในกัมพูชามีกำลังซื้อที่สูงเทียบเท่าคนไทยให้ได้ก่อนนะ ถึงจะสามารถพอที่จะทำได้ ผมคิดว่าในประเทศไทยนะมีผู้คนมากมายที่มีกำลังซื้อมากพอที่จะใช้เงินพอๆกับค่าแรงคนกัมพูชาโดยทั่วไปเลย และพวกเขาใช้เงินในการเข้าร้านสะดวกซื้อเพียงครั้งเดียว แต่ขณะเดียวกันคนกัมพูชาอาจจะต้องใช้เวลาหาเงินทั้งวัน อันนี้คือกำลังซื้อของคนโดยทั่วไปในกัมพูชานะ เพราะฉะนั้นแล้วการจะลงทุนเปิดร้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจจะไม่ได้กำไรอะไรมากนัก ความเห็นของอีกคนครับบอกว่า ถ้าจะว่าไปร้านค้าปลีกที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในไทยค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากๆเลยนะเหมือนพวกเขากำลังท้าทายกับการช้อปปิ้งออนไลน์ในยุคนี้ช้อปปิ้งออนไลน์ได้รับความนิยมมากๆคือถ้าเป็นที่กัมพูชาเจ้าเก่าเจ้าแก่ที่เปิดร้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงป่านนี้เนี่ยก็คงจะหอบกลับบ้านไปหมดแล้วก็คงไม่สามารถที่ขายต่อหรือว่าสู้กับตลาดออนไลน์ได้แน่นอนแต่เห็นได้ชัดว่าร้านสะดวกซื้อของประเทศไทยนั้นกำลังท้าทายกับการแข่งขันของการช้อปปิ้งออนไลน์อย่างที่ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยและก็ยังสามารถขยายสาขาออกไปได้อย่างต่อเนื่องขณะที่ความเห็นในอีกมุมนะครับเขาก็บอกว่า ประเด็นก็คือคนกัมพูชานะไม่ค่อยซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยนะผมคิดอย่างนั้นมันค่อนข้างจะจำกัดมากกว่าโดยพื้นฐานแล้วคนกัมพูชาโดยเฉลี่ยเนี่ยหาเงินมาในแต่ละวันก็ซื้อของที่มันจำเป็นต่อชีวิตจริงๆทั้งการกินการอยู่คือวนอยู่กับสินค้าประเภทเหล่านี้เป็นต้นก็คือเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตแต่คุณดูที่ประเทศไทยสิคนไทยไม่ต้องเป็นในเมืองใหญ่หรอกนะเอาคนไทยในพื้นที่ชนบทที่ห่างไกลเมืองก็ได้นับวันถ้ามีร้านสะดวกซื้อขยายใหญ่ออกไปเรื่อยๆเขาไม่ได้ซื้อกันแค่ของกินของใช้เท่านั้นเท่าที่ผมสัมผัสมาแม้แต่ในพื้นที่ที่ห่างไกลเมืองคนไทยซื้อแม้กระทั่งสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อไหนจะสินค้าเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายแล้วก็สินค้าอีกหลากหลายประเภทที่เรียกได้ว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยซะมากกว่ามันไม่ได้ใช้งานเพื่อเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตขนาดนั้นนั่นคือสิ่งที่คนไทยซื้อกันในยุคนี้แต่คุณมาดูที่กัมพูชาสิถ้ามีร้านสะดวกซื้อเกิดขึ้นนะคงหนีไม่พ้นกับการซื้อของกินของใช้เพื่อใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายต่อคนก็เลยจะน้อยกว่ามากจะสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งว่าวิถีชีวิตของผู้คนในประเทศไทยไม่ว่าจะอยู่ในเมืองใหญ่หรือในเมืองเล็กหรือแม้แต่ชุมชนเล็กๆเองวิถีชีวิตแทบจะไม่ต่างจากสังคมเมืองด้วยกันทั้งสิ้นแล้วสรุปให้เห็นภาพคือในเมืองไทยคนส่วนมากนะมีกำลังซื้อแล้วก็ซื้อของฟุ่มเฟือยได้มากกว่าดังนั้นโอกาสในการขายก็สูงกว่าในกัมพูชาด้วยเช่นกันตรงกันข้ามกำลังซื้อของกัมพูชาอย่างน้อยกว่าไทยมากๆยิ่งถ้าเป็นในพื้นที่ชนบทนะแทบจะไม่ใช้เงินกันเลยผมคงต้องบอกอย่างนั้นต้องใช้คำว่าไม่ใช้เงินกันเลยถ้าพูดถึงสินค้าฟุ่มเฟือยนะนะซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าถ้าเป็นร้านสะดวกซื้อแบบประเทศไทยเลยแล้วเข้าไปแล้วพบว่าราคาสินค้าหรือว่าราคาของกินของใช้ราคาแพงกว่าร้านค้าปลีกทั่วๆไปร้านค้าเล็กๆเนี่ยผมคิดว่าในกัมพูชาขายไม่ได้แน่นอนผู้บริโภคนะเลือกอยู่แล้วว่าที่ไหนคุ้มราคามากกว่าพวกเขาเลือกในที่ที่สามารถขายในราคาที่ถูกกว่าเพราะยังไงเรื่องของราคาก็สำคัญเห็นได้ว่าในร้านสะดวกซื้อของประเทศไทยมักจะมีราคาที่สูงกว่าเสมออาจจะมีโปรโมชั่นอยู่บ้างบางครั้งแต่อย่างไรก็ตามแล้วโดยเฉลี่ยมักจะขายของในราคาที่สูงกว่าโดยเฉพาะอาหารการกินผมสังเกตนะมันแพงกว่าเราซื้อข้างนอกซะอีกผมคิดอย่างนั้นคือถ้าเป็นแบบนี้แต่ขายที่กัมพูชาไม่ได้หรอกแต่ที่เมืองไทยมันเห็นได้ชัดว่าดูเหมือนว่าผู้คนไม่ค่อยซีเรียสและก็ยินดีที่จะจ่ายได้เป็นเรื่องของความสะดวกที่จะจ่ายด้วยมากกว่า ซึ่งทีนี้ก็มีอีกมุมมองนะครับเขาก็บอกว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าประเทศไทยไปปลอดภัยกว่ากัมพูชาตรงไหนเวลาที่นักท่องเที่ยวพูดถึงเกี่ยวกับความปลอดภัยแต่เรื่องนี้เองไม่ต้องไปถึงต่างชาติหรอกมันเริ่มจะแสดงให้เห็นได้ชัดถ้าสมมติว่ามีร้านสะดวกซื้ออยู่ในชุมชนเล็กๆในพื้นที่ชนบทคุณก็ลองคิดดูแล้วกันว่าในมุมของผู้บริโภคเองคนออกไปซื้อตอนกลางค่ำกลางคืนกับระหว่างกัมพูชากับไทยที่ไหนจะรู้สึกอุ่นใจมากกว่ากันแม้แต่เรื่องนี้นะผมคิดว่าที่ประเทศไทยทำได้เพราะมีพื้นฐานของระบบที่รักษาความปลอดภัยที่มากกว่าซึ่งเราก็ต้องยอมรับในส่วนนี้ด้วยที่ผมหมายถึงก็คืออย่างเช่นเวลาที่กลางค่ำกลางคืนเราออกไปร้านสะดวกซื้อเราก็สามารถที่จะติดต่อตำรวจหรือไม่ก็หน่วยงานที่ดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ได้ง่ายกว่านี่คือสิ่งที่ผมเห็นนะเพราะฉะนั้นการขยายร้านสะดวกซื้อในแง่ของการลงทุนเองก็ด้วยเช่นกัน อีกสิ่งที่จะบอกก็คือประเทศไทยอยู่ในจุดที่พร้อมแล้วซะมากกว่าอย่างเช่นความพร้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจในช่วงเวลายามค่ำคืนคุณก็คิดดูเอาแล้วกันว่าถ้าไม่ใช่ตัวเมืองเลยนะแต่เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลเมืองออกไปแต่มีร้านสะดวกซื้อตั้งอยู่ด้วยเรื่องนี้ถ้าเป็นที่เมืองไทยสักยี่สิบปีก่อนผมคิดว่าก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่เช่นกันนะถ้ามันเกิดขึ้นในพื้นที่ชนบทจะเห็นได้ว่าปัญหาโจรขโมยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกพื้นที่แล้วก็เกิดขึ้นได้ทุกๆประเทศด้วยแต่มองดูในยุคปัจจุบันประเทศไทยอยู่ในระดับที่มีความพร้อมแล้วที่จะสามารถลงทุนและก็ขยายออกไปโดยที่มันเกิดปัญหาเหล่านี้ได้ในสัดส่วนที่น้อยกว่ามากๆจะเห็นได้ว่าในยุคก่อนหน้าเองไทยก็มีปัญหาข่าวโจรเข้ามาขโมยของในร้านหรือไม่ก็มาบังคับพนักงานให้ถอนเงินออกมาให้เราจะเห็นได้ว่าเมืองไทยก็เป็นข่าวอยู่บ่อยๆนะกับร้านสะดวกซื้อแต่อย่างไรก็ตามคุณลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าเป็นในพื้นที่ชนบทที่ยังไม่ได้พร้อมในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยดูแลความปลอดภัยได้ในระดับที่เป็นเมืองไทยนะตอนนี้เนี่ยก็คงจะเป็นปัญหาด้วยเช่นกันแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าไทยอยู่ในจุดที่ในสังคมชนบทเองก็สามารถที่จะขยายออกไปได้แล้วเพราะว่าการเข้าถึงของเทคโนโลยีด้วยเช่นกันแม้แต่ในชุมชนเล็กๆนะคุณก็จะว่าไปเดี๋ยวนี้มีกล้องวงจรปิดติดหลายมุมมองในแต่ละชุมชนไหนจะหน้าร้านสะดวกซื้อก็ด้วยเช่นกันก็เลยทำให้พอเทคโนโลยีมาถึงในยุคนี้ก็เลยสามารถพอที่จะทำได้ซึ่งเอาจริงๆถ้าคุณมองดูก่อนหน้านั้นนะที่ไทยยังไม่ขยายผมคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้ด้วยเช่นกันก็จะคล้ายๆกับเพื่อนบ้านนะตอนนี้แหละที่ในแง่ของความปลอดภัยในช่วงกลางค่ำกลางคืนก็ด้วยเช่นกันเป็นเรื่องที่ยังต้องเอามาพิจารณากันอยู่ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า แต่คุณก็ดูความแตกต่างของชุมชนแต่ละชุมชนในไทยเลยสิอาจจะด้วยความที่ในไทยมีชุมชนแยกย่อยออกไปมากมายเต็มไปหมดทำให้แต่ละชุมชนนั้นก็มีอาสาสมัครหรือแม้แต่กระทั่งอาสาสมัครช่วยรักษาระวังความปลอดภัยของแต่ละชุมชนความปลอดภัยของหมู่บ้านอะไรแบบนั้นคือไม่ใช่มีแค่ตำรวจอย่างเดียวแล้วก็มีแบบนี้อยู่แทบทุกชุมชนเลยแน่นอนว่าถ้าผมเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อนะผมก็จะกล้ามาเปิดให้บริการในชุมชนนั้นๆว่าแต่มีลูกค้านะผมก็กล้าที่จะเปิดแต่ตรงกันข้ามก็อย่างที่คุณพูดมาเลยถ้าเป็นที่เมืองไทยเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วในยุคที่โซเชียลมีเดียยังไม่ได้เข้ามาโอ้โหถ้ามาตั้งอยู่กลางชุมชนที่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้มืดมิดเต็มไปหมดเลยแล้วก็สว่างจ้าอยู่ร้านเดียวผมว่าแบบนั้นไม่รอดแน่ๆ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็พูดถึงเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยนะครับในประเทศไทยเขาบอกนะครับว่าคุณลองสังเกตที่ประเทศไทยเลยอีกส่วนหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ห่างไกลเมืองแค่ไหนในไทยหลายๆแห่งแม้แต่ในชุมชนก็มีการติดกล้องวงจรปิดตามจุดสำคัญต่างๆนะซึ่งโดยเริ่มแรกเดิมทีก็อาจจะเริ่มจากบ้านของผู้คนก่อนเลยสมัยนี้นะก็เลยทำให้ในด้านของความปลอดภัยมีมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามโดยพื้นฐานแล้วผมคิดว่าการได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่รักษาความปลอดภัยในแต่ละพื้นที่ก็สามารถช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วมากกว่าถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านนะนะตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือถ้าคุณไปอยู่ในชุมชนที่ห่างไกลเมืองใหญ่มากๆต่อให้อยู่ในพื้นที่ชนบทหรือแม้กระทั่งในชุมชนที่อยู่ท่ามกลางภูเขาบางทีด้วยความที่สามารถโทรติดต่อพูดง่ายๆคือมีสัญญาณโทรศัพท์ก็เลยทำให้สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือในเหตุฉุกเฉินได้ง่ายกว่าอันนี้ก็บอกว่ากรณีสำคัญอีกอย่างหนึ่งมันก็รับจากการที่มีเครือข่ายโทรคมนาคมนะครับที่สามารถครอบคลุมมากกว่าก็เลยทำให้สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นั่นเองนะครับเขายกตัวอย่างมานะครับว่านี่คือข้อแตกต่างอย่างหนึ่งของไทยด้วยนะครับ ทีนี้เขาพูดในประเทศของเขาให้เห็นภาพนะครับว่า คือมันเป็นไปได้ยากมากๆเลยถ้าคุณจะไปจินตนาการว่าจะมีร้านสะดวกซื้อใน ชุมชนที่อยู่พื้นที่ห่างไกลในกัมพูชาเอาแค่ในเมืองนะก็มีความพอเป็นไปได้อยู่บ้างนะในเมืองเป็นไปได้แน่นอนแต่ถ้าเป็นในชุมชนเล็กๆแบบที่ไทยทำอยู่นะตอนนี้เอาแบบชุมชนทางผ่านอะไรต่างๆที่แบบว่าไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยผมคิดว่านั่นเป็นความท้าทายที่มากกว่ามันเป็นเรื่องอื่นๆที่รับกันด้วยไม่ใช่แค่ลงทุนตั้งร้านแล้วก็เกิดขึ้นได้เลยแต่เป็นในเรื่องของมิติต่างๆที่พูดถึงไปก่อนหน้านั้นด้วยเช่นกัน ความเห็นต่อมาครับบอกว่ามันก็น่าทึ่งอย่างที่หลายๆคนพูดถึงจริงๆแหละบางทีเป็นแค่ถนนทางผ่านเฉยๆไม่ใช่อยู่ในชุมชนด้วยซ้ำนะผมก็ยังเจอร้านสะดวกซื้อเลยนั่นก็เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงจริงๆอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญผมเชื่อว่าน่าจะเกิดจากการที่ในประเทศไทยมีการสัญจรไปมาของรถยนต์หรือไม่ก็การขับขี่ที่รันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยมันก็เหมือนเป็นจุดแวะพักรถนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะนะ ผมเคยเดินทางผ่านเส้นทางในประเทศไทยแล้วก็เห็นว่ามีร้านสะดวกซื้อที่เปิดแบบสว่างจ้าอยู่อย่างโดดเดี่ยว บนถนนเส้นหนึ่งซึ่งผมจำไม่ได้แล้วถนนเส้นไหนแต่เป็นเส้นทางระหว่างไปที่นครราชสีมาเป็นร้านสะดวกซื้อที่ตั้งอยู่เดี่ยวๆแบบนั้นเลยแต่ก็สังเกตได้ว่ากลุ่มลูกค้าก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่ขับรถสัญจรไปมาแล้วก็แวะพักตรงนั้นนะไม่มีชุมชนเลยนะผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ในกัมพูชาคงทำไม่ได้อยู่แล้ว ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าการทำร้านสะดวกซื้อจริงๆมันง่ายและว่าแต่มีลูกค้ามันก็ทำได้แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่มีอยู่แค่นั้นนะสิสิ่งที่ประเทศไทยทำได้มากกว่าก็คือต้องเป็นความพร้อมในการที่จะตั้งร้านสะดวกซื้อด้วยเช่นกันอย่างเช่นถ้าในกัมพูชามีชุมชนที่มีประชากรเป็นหลักพันครัวเรือนคือต่อให้เป็นหลักพันครัวเรือนแล้วมีประชากรแบบแตะเป็นหมื่นๆคนเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะทำร้านสะดวกซื้อได้นะปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ท้าทายก็คืออย่างเช่นเรื่องของถนนในบางชุมชนน่ะต่อให้ประชากรเยอะจริงแต่ถนนน่ะสามารถเดินทางได้ทั่วถึงหรือไฟส่องสว่างยามค่ำคืนน่ะมันเพียงพอหรือยังอันนั้นคือสิ่งพื้นฐานเลย ลองนึกภาพตามง่ายๆว่าคนในกัมพูชาคงไม่ออกมาซื้อของดึกดื่นแน่ๆแล้วก็นั่นเป็นวิถีชีวิตของผู้คนด้วยแต่มันก็รับจากการที่ความสะดวกของตัวถนนด้วยเช่นกัน ถนนในพื้นที่ชนบทหลายๆแห่งยังเป็นดินลูกรังอยู่มันเหมาะกับการจะไปไร่ไปสวนในยามค่ำคืนซะมากกว่านะถ้ามีธุระที่จะไปแต่อย่างไรก็ตามการเดินทางไปร้านสะดวกซื้อโดยที่ต้องผ่านเส้นทางแบบนั้นคงเป็นอะไรที่ดูลำบากไม่น้อยมันเป็นบริบทที่ต่างจากไทยมากๆเลยยิ่งโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนก็ลองนึกภาพเอาละกันว่าร้านสะดวกซื้อจะเละได้แค่ไหนขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่ามีความเป็นไปได้ถ้าเป็นร้านสะดวกซื้อแบบเดียวกันกับไทยแต่มาอยู่ที่ในแถบเพื่อนบ้านผมคิดว่าไม่ใช่แค่กัมพูชาหรอกเอาในเวียดนามด้วยแล้วก็ในลาวด้วยเอาเป็นในพื้นที่ชนบทนะถ้าเป็นในชุมชนเท่าๆกันปัญหาอย่างหนึ่งก็คือของหายนะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะผมเห็นว่าปัญหานี้ก็เกิดขึ้นในไทยด้วยเช่นกันอย่าว่าแต่เพื่อนบ้านเลยแต่ทีนี้ในเพื่อนบ้านอย่างเช่นการจะติดต่อในสถานีตำรวจที่อยู่ใกล้เคียงก็อาจจะล่าช้ามากกว่าด้วยเพราะฉะนั้นปัญหาของหายก็อาจจะเกิดขึ้นได้มากกว่าที่สำคัญถ้าเป็นที่เวียดนามนะก็อาจจะเยอะมากกว่านั้นคนเยอะไม่ได้แปลว่าลูกค้าเยอะอย่างเดียวโอ้โหคนนี้พูดซะเห็นภาพเลยนะบอกว่าบางทีคนเยอะก็ไม่ได้แปลว่าลูกค้าเยอะโอ้โหหมายความว่าไงหมายความว่าของหายเยอะด้วยอย่างนี้เหรอมีสิ่งสุดท้ายนะครับที่คนก็พูดถึงกันว่าเป็นความแตกต่างของคนไทยและก็คนกัมพูชาในเรื่องของการนิยมออกไปซื้อของนอกบ้านอยู่เป็นประจำนะครับ โดยความเห็นนี้ก็บอกว่าวิถีชีวิตสมัยใหม่ของคนไทยเนี่ยถูกฉีกหนีออกไปจากเพื่อนบ้านไปไกลมากๆจนเดาไม่ได้แล้วจนคาดเดาไม่ได้แล้วว่ามันต่างกันมากแค่ไหนถ้าคุณไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยอย่างเป็นจริงเป็นจังอะนะหรือแม้กระทั่งคนที่ไปเป็นแรงงานอยู่ที่เมืองไทยบางคนยังเคยชินกับการใช้ชีวิตแบบอยู่ที่บ้านเกิดอยู่เลยคือไม่ได้ออกไปกินข้าวนอกบ้านทุกวี่ทุกวันไปซื้อของนอกบ้านทุกวี่ทุกวันแบบที่คนไทยทำกันขนาดนั้นแต่ถ้าคุณเห็นถึงคนไทยนะชีวิตปกติของคนไทยในยุคนี้อย่างเช่นการทานอาหารนอกบ้านนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำและเป็นปกติของชีวิตเลยโดยเฉพาะในช่วงเย็นหลังเลิกงานตามร้านอาหารตามร้านข้างทางนี่เต็มไปหมดเลยทีเดียว และเรื่องนี้ก็ด้วยเช่นกันพวกเขามักจะแวะเข้าร้านสะดวกซื้อมันเป็นวิถีชีวิตที่แบบเชื่อมโยงกันไปหมดเลยตรงกันข้ามถ้าเป็นชาวกัมพูชาเองอย่างผมเองแค่ไม่ออกไปทานข้าวนอกบ้านผมก็ไม่ได้เข้าแล้วแหละร้านสะดวกซื้อทีนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าต่อให้เปิดก็อาจจะมีคนมากมายที่เป็นแบบผมนี่แหละที่ทำให้มันไม่สามารถที่จะคุ้มค่าที่จะเปิดได้ ขณะที่ความเห็นสุดท้ายนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าอีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าวิถีชีวิตยามค่ำคืนนั้นเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตประจำวันในประเทศไทยไปแล้วในประเทศไทยนะมีทั้งคนที่ใช้ชีวิตในช่วงกลางวันและคนที่ใช้ชีวิตในช่วงเวลายามค่ำคืนและมีหลายตำแหน่งงานเลยที่ทำงานในช่วงเวลายามค่ำคืนมากกว่าด้วยเช่นกันอย่างเช่นในพื้นที่ที่มีโรงงานอุตสาหกรรมก็มีทั้งคนที่ทำงานในช่วงกลางวันคนที่ทำงานในช่วงกลางคืนซึ่งมันตรงกันข้ามกับหลายๆพื้นที่ในกัมพูชาอยู่แล้วดังนั้นความ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันไม่ใช่แค่ร้านสะดวกซื้ออย่างเดียวไม่ใช่แค่ร้านค้าปลีกอย่างเดียวแต่สามารถไปขยายไปยังร้านอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านฟาสต์ฟู้ดรวมไปถึงอีกสิ่งต่างๆมากมายเลยที่สามารถรัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ด้วยเช่นกันนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยณตอนนี้ คือในกัมพูชาถ้าไม่ใช่เมืองใหญ่หรือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวใช้ชีวิตกันทั้งวี่ทั้งวันแบบนั้นน่ะก็คงจะไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม นั่นคือวิถีแห่งโลกสมัยใหม่ก็หวังว่าในอนาคตความสะดวกสบายแบบนั้นจะเกิดขึ้นในกัมพูชาด้วยเช่นกันนะ ผมก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งถ้ามีความพร้อมได้เหมือนไทยในหลายด้านอย่างที่หลาย ๆ คนพูดมาก็คงจะสามารถมีแบบนั้นได้ เพราะยังไงก็ตามธุรกิจเหล่านั้นน่ะย่อมขยายมาที่กัมพูชาอยู่แล้ว เขาก็เชื่อนะครับว่าธุรกิจจากไทยนะครับยังไงก็ขยายมาที่กัมพูชาอยู่แล้วในมาตรฐานเดียวกัน ถ้าอยู่ในวันที่พร้อมที่จะทำได้นั่นเองและท่านผู้ชมล่ะครับคิดอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ก็มาแสดงความเห็นกันด้วยนะครับถ้าชอบการเล่าสไตล์ผมนะครับมาติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะเดี๋ยวเล่ากันต่อในหัวข้อถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ